สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้แอดเดินทางมาหาคุณยายเนานะคะ คุณยายเนานะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเขาหกสองนะคะ เพิ่นฝันเห็นปู่ศิลานะคะ แต่ว่าตัวเลขของปู่บ่เขามาเขาเอ่อตัวเลขผู้ฝันก็คืออายุของยายเนาหกสองนะคะท่านผู้ชมแชร์ให้ด้วยนะคะ
วัวพอร่า
โบยยายเนาสวัสดีจ้า อ่า
ดีจ้า
สวัสดีค่ะป้าดยายงัวเจ้าคือหลายโตแท้มีจักโตนี่
มีสี่ตัว
มีงัวสี่โต
จ้า
มี
ค่ะป้าดคืองามแท้
มีชื่อ มีชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรครับ
พอร่าปูปูฟุก
ฮะ อิหยังเกาะ
พอร่า
<laughs>
พอ
บ่
คือพาราฟูฟูฟุก
ร่า ปูปู
น้องพอดด้วยนะ
ฟุกดอกสม
บ่
ดอกส้ม
เชื่องไว้ค่ะ อันงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องนะคะ ก็คือว่า เอ่อยายเน่าเพิ่นเว้าเกี่ยวกับอีหยังก็ยายอันเจ้าฝันเนาะ
อืม
ฝันว่าจะไดก่อฝันว่า
หลวงปู่น่ะบอก
เอ้ย
อ่าฝันเห็นปู่ศิลา
เออมาบอกนะก็บอกกันยังน้ำสามงวดเลยยังบ่ทันได้ถืออยู่เลยนี่
แม่นบ่ นำสามงวดแล้ว
ยังบ่ถือเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยเด้นี่แต่ว่ามันเป็นหยังคือบ่ออกอยากรู้จัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปูปู
ค่ะ
นะเออ
นำสามตัวแต่บ่ออก
บ่ออก
ตัวใดเกาะ
ศูนย์สามสาม
ศูนย์สามสาม
เออเพิ่นให้ตัวเดียวนี่เพิ่นก็ไปเลยเด้เพิ่นบ่เว้าหยังเด้
ให้แค่นี้
ให้แล้วก็เออหันหลังไปเลยแล้วก็จังว่านํอยู่เด่นงวดนี้ก็บ่ออก
โอ้ยยายเมา
อันจักงวดแล้วค่ะ
นี่นี่งวดที่สี่ที่ที่ที่ตามอยู่เด่น
นำมาแล้วสามงวด
อ่า
เดี๋ยวไปถ่ายอยู่หน้าบ้านเด้อ
จังว่า
บ่ออกจักเทือ
บ่
ครับอ๋อนำอยู่สามงวดแต่บ่ออกจักเทือเบิ่งเอาพี่น้องนำอยู่สามงวดบ่ออกจักเทือ
นั่นล่ะ เออ บ่ออกจักเทื่อ ไอ้ปิ้นสองเนาะก็บ่ก็บ่ซื้อหกสอง
อายุ หกสิบสองปี
แม่น
มันออกอายุเจ้าแม่นบ่
มันออกอายุแต่ว่าบ่ได้ซื้องวดนี้บ่ได้ตามเลย
ค่ะ อันผู้ฝันนี่ก็บ่ถืกบ่ค่ะ
บ่ถือ
เพราะว่าไปซื้ออันตัวเลขที่ปู่บอก
เออไปไปไปซื้อตัวของปู่ศิลาก็ยังว่าบ่ถือของเจ้าของเพิ่นบ่ตามอายุ
อื ม
ลาขอเขาไปเบิ่งเป็ดเด้อ
โอ้ยเข้าไปโลดว่าบ่อยากเป็ดแหบ
ค่ะ ก็คือว่าพี่น้องคุณยายเพิ่นเว้าให้ เอฟ ซี ฟัง บัดออกผัดไปออกอายุของคุณยาย
หกสี่หกสองออกมันมาออกตัวนี้นะยังว่ามันเป็น
ออกผันมาออกอายุ
อ่า
แต่ว่าตัวที่ยายซื้อเนี่ยยายซื้อตัวใดค่ะ
คือศูนย์สามสาม
ศูนย์สามสาม
เออแล้วก็สามสามศูนย์กลับไปกลับมาหาบ่ถือ
อ๋อศูนย์สามสามสามศูนย์ศูนย์สาม
บ่ถือ แม่น
ป้าดปู่เพิ่นมาบอกคักบอกแน่กับบ่ให้ออกเนาะ
บอกแน่ก็บ่ให้ให้โชคให้ไส้ปูก็ได้คือเพิ่นสิให้งวดนี้บุเนาะ
ค่ะ เอาเจ้าคิดว่าตัวใดงวดนี้ยาย
งวดนี้หังมากมักอยู่เลขเลขทะเบียนรถเจ้าของสามหา
บ่
ฝันเกี่ยวอยู่แต่ว่าฝันว่าได้ขี่อันนี้
ค่ะ ฝันว่าได้ขี่รถ
เออฝันว่าได้ขี่อยู่ลืมอยู่หมู่บ้านนี่ได้ฝันอยู่แม่นอยู่ ได้ขี่ขึ้นรถคันนี้แล้วมาจอดมาจอดเฮือนเจ้าของมันสิมาออกหกหกบ่ตา
โอ้ มอเตอร์ไซค์นี่
มอเตอร์ไซค์คันนี้แหละนี่คันที่อันเขาซื้อใหม่ๆนี่
ทะเบียนรถอีหยังยาย
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
เออ นี่นี่เลขนี่มักจะได้เลขงวดมัน
อ๋อ ค่ะ
ออกมันสิออกเลขมืออื่นนี่บ่
ค่ะ
เอา
กับบ่แน่มันอาจจะออกตัวนี้เนาะยายเนาะ
อืม นั่นแล้วเว้าบ่ได้เด้
มันบ่แน่ได้พี่น้อง
แต่ลองตามเบิ่งว่าหันมักก็เอาหันบ่มักก็บ่ว่ากัน
ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
แม่นให้ฝันเกี่ยวอยู่งวดนี่ฝันเกี่ยวรถ
คุณยายเน่านี่ฝันแล้วเด้อพี่น้องนะคะ
เออ
เพิ่นฝันก็คือฝันเกี่ยวกับรถฝันเมื่อใดค่ะคุณยาย
ฝันมือก่อนนั่นฝันมืออันก่อนออกข้าวสากนี่มือห่อข้าวต้มเลยฝันมือวันที่
อืม
สิบหกเมื่อวานนี่
เอาก็ฝันหลังฝันต่องวด
โอ้ที่สิบห้า เออฝันตองวดแต่ว่าหันซื้อมันสิถือบ่เท่านั้นแหละนำแต่เลขศูนย์สามสามยังบ่ถือจักเทื่ออยู่เนาะ
ฝันต่องวดกะหลังจากเลขออกแล้วก็ฝันแม่นบ่คือจังใด
ฝันอีกเลขออกแล้วยังฝันนี่เมื่อคืนนี่มาฝัน
อ๋อ
ฝันตองวดได้นี่งวด
คุณยายเพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถนะคะ พี่น้อง
เวียนรถเจ้าของนี่แหละ
งวดที่ผ่านมานี่ฝันก็คือฝันเห็นปู่ศิลาแต่มันบ่ออกพี่น้อง
เออ มันบ่ออกจักสิเฮ็ดจังไดเพิ่นก็บอกศูนย์สามสามมันคือบ่ออกเงิดอยู่แต่สิว่า
เราอาจจะยังบ่มีบุญก็ได้
ยังบ่ทันได้ฮอดบุญเพิ่นบ่เพิ่นยังบ่ทันให้บ่
เนาะ บ่แม่นเพิ่นให้แต่งัวสี่ตัวนี่บ่ฮะ <laughs>
นี่แล้วก็สิให้งัวนี่เบิ่งเอาโลดงัวสี่ตัวนี่ก็บ่ได้ขายแล้วก็สิขายก็ขายบ่ได้มันถูก
อ๋ออยากขายงัวก็บ่กล้าขายมันราคาถูก
เออ เออ ราคาถูกก็เลยบ่ขายอดเอาไป
กะว่าสิเอาเลขนี่ละ
เออจะเอาเลขสักเกินห้ามันมีโชค
ก็ขอโชคน้ำเพิ่นคือเลขนี่แหละบ่ยาย
เออ แม่น
อืมพี่น้องเพิ่นให้งัวสี่ตัวแต่ว่ายายเพิ่นว่าบ่อยากได้ อยากได้ก็คืออยากได้เลข
พี่น้องเป็ดออกลูก
น่ะอย่าไปปล่อยมันเด้อพอดอย่าไปปล่อยมันเด้อหมาสิเข้าไปกิน
สองตัว ออกสองตัวเลย
โอ้ตายเว้าอย่างว่าท่านเรื่องอยู่จังซั่นดอกฝัน
เอา ถืออีหยังนั่น เอามาเบิ่งกะดูน้องพอดคนมีเซนส์เนี่ย
ไปไปเอาเท่านั้นเอาไล่ของหลวงพ่อไปไปเบิ่งเก็บก็
สาวเน่าเบิ่งกะดูอยู่ในมือหลานนี่แหม่
เอามาไว้ไหมลูกเอาไว้ไหม
เอาเอามาให้ยายเบิ่งกะดู
บอกว่าดีเนี่ยบ่ดีเนี่ยบ่มึนเลย
หืม เนี่ยเจ้าเอามาให้ไผนี่ฮะ
มาให้เน่า
เอามาให้ยายเน่าใส่เบิ่งกะดูฮะบักลาเขียนให้ยายบ่
อืมนี่หัวใจ
ฮะปาดน้องพอดก็มักเขียนอีหลีดอกพี่น้องเอ้ยบักลาเขียนให้ยายบ่
อืม
เอาไปให้ยายไปยายหูไปนี่
เนี่ย
ไปเอาไปให้ยายสันไปไปเอาไปให้ยายเบิ่งก็ดูบักลาเอาเอามาให้ยายตีนี่
นะ
ฮะ
นะ
โอ้น้องพอด
ไปปล่อยเป็ดออกไหมพันไม่ใช้ปล่อยออก
นั่นหลอกสองตัว
ที่ซื้อแสงลูกฟันหัดเก็บไปตัวที่ทุกคนเอาเขาไปแล้ว
ฮะ พอดปล่อยเป็ดแล้วบาด
สองตัว
หัดบ่ดี
เอาเอาอย่าเฝ้าให้หลายเพิ่นเอาหยังให้เจ้านั่นเบิ่งก็ดู
เอาหนูให้
เด้หนึ่งหนึ่งสามห้าตังค์นี่
ลาเขียนให้
อิหยังยาย
ของน้องพาคินเนี่ยหนึ่งสามห้าตรงกับทะเบียนรถฝันเลยตัวนี้
เอาเพิ่นเขียนให้เจ้าเจ้าเจ้าหูเมือว่าเพิ่นเขียน
อ๋อ แมน
หนึ่งสอง
โมหูเมื่อแล้วนี่
สะ
หนึ่งหนึ่ง
เอาซักก็เขียนบ่
เขาก็เขียนนี่ไหมเฮ้ยคือมาตรงคักแท้
ปาด
ตรงกับเรียกอันฝันเกี่ยวรถเลยไหม
ลักกระดาษลุงเซียนไปเขียนเลขได้นี่เนาะ
เออ แมนอีหลี
แม่นบ่ลูก
ออกอีหลีเด้องวดนี่
เอาบักลาเขียนเลขใหญ่คือเลขน้อยนี่
เรียกน้อยเรียกใหญ่คือเรียกน้อยบอกว่า
เล ขใหญ่
บ่
อืมโอ้มาออกหนึ่งสามห้า
เขียนเขียนให้ป้าตังคือเขียนให้ยายเน่าเนาะนี่
เขียนให้ปะเขียนให้ปะตัง
เอาให้ เอฟ ซี บ่ ไม่พี่น้อง
มันคือสร้างเป็นแต่คือเขากับเรียกหลานไทบ้านเฮ็ดจังไดมา
เอา นี่เอาสู้ให้
เนาะ
เอฟ ซี เบิ่งหน่อยค่ะ
เอาโซ่จังซี่เด้อเบิ่งเด้อนี่
หันมา
ฝันเกี่ยวกับหลานผันมาเขียนตรงกับ แม่ใหญ่คักๆ
เมื่อกี้จะเว้าให้เจ๊ตังฟังว่าจังไดก็ยาย เจ้าว่าอั่นฝันเกี่ยวกับเลขทะเบียนรถบ่
เออ ฝันว่าได้ขี่รถคันนี้แล้วนี่
นี่เล่า
อ่า
ขี่ไป
เดี๋ยวเราไปเอาปากกามือของเจ้าของกันด้วย
อย่าเอามาอย่าเอามา
บ่ อ๋อเพิ่นมักเขียนพี่น้องอ๋อยายเน่านี่ฝันฝันเกี่ยวกับรถ
แมน
ทะเบียนรถอันนี้บ่ยาย
เออหนึ่งสามห้าพันล้านผัดเขียนให้อีกบาทตรงกันคักเด่น
อืมไปไปเบิ่งทะเบียนรถกันดูยายพา
เขาก็ของหลานแท้
เอฟ ซี ไปเบิ่งมาลูกไป
นี่ดี เอาเบิ้งทะเบียนรถ
เอาไปโซ่ใส่กันดู
ตรงกับเลขทะเบียนรถคักแท้นี่
เจ้าบ่ได้บอกเพิ่นเขียนบอกว่าหนึ่ง
บอบอบ่ได้บอกคือหูจักนี่หลานก็คือเขียนได้แท้ นี่
น้องพอดฝัน <laughs>
คือฝันเข้ากันคักแต่กับหลานบ่ะ
อ่ะความฝัน
อืม
ความฝันของน้องพอดนะคะ แล้วก็ เอ่อน้องโอ้ยความฝันของยายเนา
เออตรง
วันนี้น้องพอดผัดจะเขียนตอนใดบ่ฮู้เนาะ
เออจะเขียนตอนใดพันมาเขียนหนึ่งสามหาให้ยายเห็นอีกบานอ้าว
ตรงกันเป๊ะ
ตรงคักแท้บัด
เอาพี่น้องสำหรับงวดที่แล้วก็คือยายเน่าเพิ่นออกอายุบ่ยาย
ออกอายุหกสองก็บ่มีคนซื้อนำก็เลยบ่ถูก
งวดนี้เด้
งวดนี้ให้ตัวนี้แล้วนี่
ฝันตองงวดบ่
ฝันเกี่ยวแล้วเออฝันต่องวดได้นี่
อ่ะพี่น้อง
พอแตะเลขออกก็ฝันอีกได้นี่ค่ะ เอาตามเบิ่งกันห้าถือกะ
อ่ะ
ห้าบ่ถือกะอย่าว่าซั่นซี่เถอะเอา
อ่ะขอบคุณค่ะคุณยายอ่ะพี่น้องค่ะเป็นความฝันของยายเน่าเนาะเพิ่นเว้าให้ฟังน้องพอดผัดลักเขียน
ค่ะขอบคุณค่ะ พอดไล่เข้าไปนี่พอดมันออกหมดแล้วพอด
เลขตอนใดก็บ่รู้นะคะน้องพอดกะ
คือแซ่อยู่เด้อพอดเด้อ
สีดื้อๆแน่จักหน่อยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมักเขียนบ่ยาย
มาเขียน
มักเขียนพี่น้อง น้องพอดคนมีเซนส์นะคะเขียนเลขให้ยายเนา
ไล่เข้าไปเลยนั่นเห็นบ่มันแล่นหนีแล้วมึงก็ไล่มันมาพอดคือแซ่เด้อพอด
ก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งสามห้านะคะ ท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะชัดๆให้ดูอีกครั้งนะคะ ผู้ใดที่เขามานะคะอย่าลืมหนึ่งสามห้านะคะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะในงวดวันที่ หนึ่งนะคะ
สิบแปด
หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยเอ้ย สิงหา อ๋อหนึ่งตุลาคมนะคะหนึ่งตุลาคมนะคะพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดเล่นนะคะหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าสามนะคะ
ไปในรถเด้
อ่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ยังบ่มีดวงยังบ่มีโชคแอดมีของดีมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นของดีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับท่านไหนยังไม่มีดวงยังไม่โชคนะคะเดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ